คันใหญ่ๆแบบนี้นะฮะเวลาที่ลากพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงนะพวกผานพวนผานหัวหมูผานไขว้ต่างๆนะฮะริปเปอร์ขนาดใหญ่อย่างเงี้ย ครับด้านหน้านี่ไม่ต้องใส่เลยนะครับแค่ weight ที่มันแขวนอยู่ด้านหน้าก็เพียงพอฮะต่อ การใช้งานนะครับพูดง่ายคือมันมีน้ำหนักเพียงพอแล้วเวลาที่ลากอุปกรณ์ต่อพ่วงขนาดใหญ่ครับ อันนี้ครับรหัส อาร์ เอส หนึ่งสามศูนย์สี่ ครับก็เป็นชื่อของเขานะครับ เครื่องยนต์ที่ใช้ก็เป็นเครื่องยนต์หกสูบครับเป็นเครื่องยนต์ Common Rail นะครับ แรงม้าสูงสุดที่ได้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้าครับ ดูยางหลังนะฮะยางหลังใช้กระทะขอบสามสิบสี่ยางก็อยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ครับส่วนยางหน้านี่จะเป็นกระทะขอบยี่สิบหกครับเท่าๆกับยางรถไถ อเนกประสงค์ของเราเลยอะพวกไซส์ห้าสิบแรงพวกนี้ฮะ เหมือนจับยางหลังมาไว้ยางหน้าเลยฮะ คันนี้นะครับเดี๋ยวเรื่องของระบบสินเชื่อครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีความชัดเจนอ่ะเดี๋ยวผมรีบมาแจ้งเพื่อนๆเลยฮะ ตอนนี้ก็เป็น เงื่อนไขการซื้อผ่านธกสครับทางผมก็จะออกใบเรื่องของใบราคาเพื่อจะส่งไปให้เพื่อนๆเพื่อนก็นำไปยื่นให้กับ สถาบันการเงินครับเรื่องของพวกธกสหรือจะเป็นสินเชื่ออื่นครับที่เรามีเครดิตอยู่ครับก็สามารถที่จะไปเอาเอกสารตรงนี้ไปยื่นได้เลยครับหรือถ้าเกิดเป็น เพื่อนๆจะซื้อเป็นระบบเงินสดอันนี้ก็มีรถที่พร้อมส่งเลยครับคันนี้ คันนี้ราคานะครับราคาค่าตัวนะฮะถ้า ถ้ารถแทรกเตอร์ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบแรงม้าเนี่ยฮะอย่างต่ำๆที่ ซื้อขายกันในบ้านเรานะฮะถ้าเป็นรถตลาดในบ้านเราก็มีสองล้านนะครับสองล้านอัพนะครับแต่คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ล้านครับ จุดเด่นของ ZOOMLION นะฮะที่เขาเข้ามาทำการตลาดในบ้านเราอะหลักๆก็ เรื่องของราคาครับจุดเด่นข้อแรกเลยหนึ่งเรื่องของราคาครับ ราคาที่ต่ำกว่า แบรนด์อื่นในท้องตลาดครับแล้วก็เรื่องของ ให้จุดขายในเรื่องของสมรรถนะครับให้เครื่องยนต์ที่ทรงพลังครับแล้วก็ในส่วนของคานหน้าอย่างคานหน้าคันนี้ใช้ของคาราโลนะครับก็เป็นคานหน้าที่ถูกประจำการในรถแทรกเตอร์หลายๆแบรนด์นะครับเป็นรถแทรกเตอร์งานไร่รถแทรกเตอร์อเนกประสงค์ก็ใช้คานหน้าของคาราโลครับถ้าเกิดเป็นจอห์นเดียร์ก็จะเป็นของดาน่าครับแต่เมื่อก่อนก็คาราโลเหมือนกันนะครับมีสองแบรนด์ครับคาราโลแล้วก็ดาน่าครับ เวทนะครับ แผ่นหนึ่งนะฮะสี่สิบกิโล ลองนับดูมันกี่แผ่นนะฮะ สาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม แผ่นครับ แผ่นละสี่สิบกิโลครับ ในส่วนเครื่องยนต์นะฮะ เขาจัดวางได้สวยนะครับ เป็นเครื่องยนต์คอมมอนเรลที่เปิดฝากระโปรงออกมาแล้ว สวยอ่ะ ผมชอบเลยฮะ ครับ เครื่องยนต์ตัวนี้มีปั๊มลมด้วยนะครับ ปั๊มลมที่ อ่า ไว้ผลิต ตัวลมนะฮะ แล้วก็จะถูกนำไปเก็บ ไป ไปเก็บไว้ที่ถังด้านหลังรถ เขาจะมีถังด้านหลังอยู่ครับ อ่าฮะ ลม อ่า ปั่นจากตรงนี้แล้วก็ไปเก็บไว้ด้านหลัง หลักๆก็ไว้ใช้งานปั๊ม ไว้เป่าพวกกรองฮะ ไว้เติมลมฮะ ดูกรองมีสองตัวนะฮะ อ่า ด้านบนไว้ เหมือนกรองแก้วฮะ ไว้เหวี่ยงไว้สลัดตัว ฝุ่นอากาศนะฮะ ให้มันออกไป เสร็จแล้วก็จะมาลงมาในตัวกรองใหญ่อีก ชั้นหนึ่งครับ แล้วก็เข้าไปในระบบเครื่องยนต์ ถังน้ำมันนะฮะ ไถสองวันจะหมดหรือเปล่าถังขนาดนี้ ถังใหญ่จริงๆครับ ถังใหญ่มากครับ ห้องโดยสารครับ เป็นห้องโดยสาร ระบบแอร์ครับ ปรับอากาศ แล้วก็ข้างบนนี่จะมีซันรูฟด้วยครับ เดี๋ยว ตอนนี้มันจอดอยู่ในโกดังอยู่ เดี๋ยวอีกผมจะรีวิวอีกครั้งหนึ่งครับ ออกไปจอดข้างนอก แล้วก็จะถ่ายให้ดู ชัดๆอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่า ถ่ายในโกดังแสงมันไม่สว่างนะครับ ภาพมันจะไม่ค่อยชัดนะครับ มีซันรูฟด้วยครับ